สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งลูกค้านะครับ ที่สีลมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น 107 นะครับ ที่ทำไปในคลิปนะครับ อันนี้ลูกค้าขับเองนะครับ
สุดยอดครับพลิ้วมาก
ของเดิมเป็นยังไงพี่ขอของเดิมหน่อย
ของเดิมหนืด
เนิร์ด
ถึง100ก็เก่งมากแล้ว
นะครับแล้ว
แล้วก็หนืดอ่ะ คือเร่งไม่มี torque ไม่มีอะไรเลย
ราคาคันเร่งอะพี่
โอ้ขาคันเร่งต้องเหยียบจมอ่ะ
เหยียบจม
จมแล้วก็ไม่ไปจมแล้วแช่นานเลย
อาการนี้ตั้งแต่ซื้อรถมาเลย
ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ได้มา 13 ปี
แล้วซื้อมาประมาณ 13 ปีเป็นอาการนี้
แล้วก็เป็นคนเล่นรถเก่านะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันได้แค่นี้วะ
ครับ
จนมาวันเนี้ย
ครับ
ไม่ได้อวยนะ แม่งเรื่องจริง
ครับ
ใครที่ตัดสินใจอยู่อยากจะทำรถ
ครับ ครับ ครับ
คลาสสิกนะ
ครับ
W107 แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำให้มันเป็นรถที่ใช้งานได้จริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยผมกดให้ดู เนี่ยดั่งใจมากเลย
ครับ
แล้ว
เนี่ย
การที่วิ่งถึง100แม่งเรื่องปกติเรื่องง่ายมาก
ของเดิมแม่งเหยียบจนพื้นจะบุบอยู่แล้ว
ใช่จนพื้นจะบุบอยู่แล้ว
นะครับ
แล้วมันดีจริงๆคือถ้าลังเลนะ
ครับ ครับ
บอกเลยไม่ต้องลังเล แล้วโจ๊กเป็นคนนิสัยดีมาก
ครับ
เป็นคนทำอะไรทำจริงให้เวลาเขาหน่อยเขาทำได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
ดีจริง
ขอบคุณฮะอันนี้ใช้ E20 นะ ผมบอกก่อน
ดีจริงดีจริงๆคือเคยตัดสินใจส่องเพจโจ๊กมาเป็นปีเลย
นะครับครับ ครับ
แล้วก็แบบ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้เปล่า
ครับ
แต่ว่ามาวันนี้เชื่อเลยว่าแม่งมาถูกทางมาก
ครับแล้วก็วันนี้ครับ ผมต้องอย่างนี้ฮะ วันนี้รถเนี่ย ต่อให้คุณรถเป็น10 ล้านเนี่ย ผมก็ทำได้นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้นับรถนะครับ ผมนับที่เครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยก็เหมือนกันแต่ในแต่ละ body ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ รถมันก็ต้องวิ่งในสิ่งที่มันสมควรจะวิ่งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
เนี่ย
แบบเนี้ย ผมไม่เคยมี feeling นี้กับคันนี้เลย ไม่แพ้10ไม่แพ้140เลยอะ
140 S 500นะครับ
ทั้งนั้นนี่เครื่อง280เองนะ
เนี่ย 280นี่นะครับใครที่
ไม่ใช่เครื่อง 500 แล้วเป็นเครื่องเล็ก
ครับ
โอ้โห แม่งสุด เฮ้ยประทับใจจริง
ยังไง
ๆ บอกโจ๊กเองว่าให้ถ่ายเลย
ครับ
เพราะว่า
นะครับ
ผมประทับใจและอยากพูดมาก เพราะว่าโจ๊กเขาเป็นคนน่ารัก
ครับขอบคุณครับ
ทำอะไรทำจริง แล้วไม่ต้องกลัวว่าแบบรถมาแล้วเสียรถมาแล้วเฮ้ยแม่งลังเลว่ะมันดีจริง
ครับ ครับ
มันดีจริง ๆ
ได้ครับ
เก่งมาก
นี่ครับ107 280 SL ฝากไว้ด้วยฮะ จาก Joker Motorsport นะครับ ยังขี่มันอยู่เลยครับเนี่ยชั่วโมงนี้ <laughs> โอ้โห
โคตรมันอ่ะ
เดี๋ยวถ้าคันนี้ออกไป meeting หรือว่าออกไปไหนลองมาดูลอง feeling ดูในคันนี้ดูนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากไว้ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยมันมาก มันมาก